โอ้โห รถใครเนี่ย ไม่มีใครอยู่ในรถแน่ๆเลยขอเซลฟี่สักหน่อยสิจะเอาไปอวดเพื่อนน่ะคนอะไรหน้าตาดีขนาดนี้โอ้หน้าก็ดีบั้นท้ายก็ระเบิดว้าว ไหนขอดูซิมีสิวมีไฝอะไรบ้างไหมเดี๋ยวสาวจะไม่มุย
สวัสดีค่ะพี่เข้ม น้องแก้มใสค่ะ เปิดไปทักดีไหมนะ เปิดไม่เปิด เปิดปิด เปิดแล้วกัน
เยอะโอ้ยเห็นหมีเห็นหมีก่อนเลยอู้โอ้ว้าว น่ารักใสๆสวัสดีครับผมพี่เข้มครับเงอ
อืมชื่อแก้มใสค่ะ
เออเออ
โสดนะคะ จีบได้
ไอ้ยะ
อยากเปลี่ยนตุ๊กตาหน้ารถใหม่ค่ะ ทิ้งหมีดีกว่า ได้ตุ๊กตาตัวใหม่
เออ ทำอะไรก็ทำเลยไม่มีใครเห็นแน่ๆเมื่อกี้พี่ยังไม่เห็นน้องเลย
อืม จัดเลยค่ะ ไม่มีใครเห็นแน่ๆ
สาม เอ็ม Privacy Plus เข้มไร้เงาสะท้อน ไม่หลอกตาในที่มืด ลดความร้อนจากแสงแดด และแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ เพิ่มประสิทธิภาพ สะท้อน ยู วี และรังสีอินฟราเรด ไม่ผสมไอโลหะ ไม่รบกวนสัญญาณมือถือและ Easy Pass ฟิล์มเข้ม สวยยาวนาน รับประกัน แปด ปี Privacy Plus เข้มนอก สว่างใน ตัวจริง